สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ Skull Island นะฮะ ซึ่งเป็น ดี แอล ซี ของ Kingdom Two Crowns นะฮะ ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผมจะมาลุยกันเลยนะครับ อ่าสำหรับ Skull Island นี่ก็คือ เกาะกะโหลกนะฮะ ก็คือแบบจะมี เกาะแค่เกาะเดียว นี่จะเห็นว่าเกาะเนี่ยมันจะมีลูกกะโหลกตรงประตูทางเข้าตรงรังของข้าศึกนี่นี่คือสัญลักษณ์เด่นของมันนะครับ ผมก็จะเข้ามาลุยเลย ทำไมมาลุยตรงนี้เลย เพราะว่าที่ที่เป็นประตูเล็กประตูน้อยเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะ มันแค่สู้ๆไปเรื่อยนะครับ แต่สิ่งพิเศษของเกาะเนี่ยนะฮะ มันจะมีทางออก หรือว่าถ้ำเนี่ย ถ้ำของ ข้าศึกเนี่ยมีสองถ้ำ ปกติที่มีถ้ำเดียวต่อหนึ่งเกาะใช่ไหม แต่อันนี้มีสองถ้ำนะครับ นี่ ฮะ แล้วก็จะ ทำลายทั้งสองถ้ำเลย ดูดูว่าผ่านไปแล้วอันหนึ่งเนาะ น่าจะมีประมาณสามอันนะครับ สำหรับหนึ่งถ้ำนะฮะ เราต้องทำลายทั้งสองถ้ำนะ เพื่อยึดครองเกาะให้ได้นะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเกาะนี้ก็คือ มันใหญ่มากครับ มันใหญ่สุดๆเลยนะฮะ เห็นได้ว่ามันเร็วมาก แต่จริงๆไม่ได้เร็วหรอก คือผมตัดออกบ้างนะครับ มันช้าเลย ทำลายแต่ละขาแต่ละขามันนะช้ามากเลยครับ อ๋อ มีสองหรือสามนี่ไม่แน่ใจแล้วสิ แต่ที่แน่คือเราทำลายไม้เรื่อยก็จะเห็นตัวนี้คือสิ้นสุดแล้วนะครับ ต่อไปคือพาระเบิดเข้าไปสู่ใจกลางของมันแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ระเบิดนะครับ หัวใจตุบๆตุบอยู่นะฮะ คือที่ที่ของมันนะครับ พาไปเรื่อยนะฮะ ให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับเกาะนี้ มันก็ไม่แตกต่างจากเกาะอื่นในส่วนต่างๆ แตกต่างแค่หนึ่งอ่ะ เกาะมันใหญ่ สองมี ดันเจียน มีถ้ำของข้าศึกเนี่ย สองถ้ำนะครับ เราต้องทำลายทั้งสองถ้ำเพื่อการชนะนะฮะ ได้ยัง โอเคได้แล้ว บาย บาย รู้สึกว่าจะมีใครตามทันบ้างนะครับ เรียบร้อย ดูกระโหลกมาลงนี่ สวยงามตรงนี้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างของตัวนี้นะ แต่มีส่วนสำคัญอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมช่วยคนแล้วผมจะกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ มีส่วนสำคัญอยู่นะฮะ จะเห็นด้านหลังคือภูเขาไฟนะครับ ในด่านนี้ มีส่วนที่เราต้องทำหลักๆอยู่สองส่วน หนึ่งคือทำลายข้าศึกนะฮะ สองคือ เอาเงินเนี่ย ไปบูชาเทพแห่งภูเขาไฟ เดี๋ยวตอนท้ายผมทำให้ดู ดูซิว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันโจมตีเราหนักแค่ไหนนะครับ สัตว์ขี่มีแค่ตัวเดียวนะ มีเกฟฟินแค่ตัวเดียวนะครับ ทำได้คือต้านข้าศึก แล้วก็วิ่งได้ไกลมากนะครับ นี่มันเหมาะสมกับเกาะนี้ก็คือเกฟฟินนี่แหละ คือวิ่งได้ไกลนะฮะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้ไฟจะทำให้การโจมตีของข้าศึกนี่ด้อยพัฒนาลงมาก แล้วเราก็โจมตีได้ดีมากนะครับ นี่จะดูนะ ดูถ้ำนี้ก็ได้ครับ ดูตีถ้ำเล็กถ้ำน้อยนี่ก็ได้นะครับ ผมลุยเลยนะ ไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละกับตัวอื่น แค่มันเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับฉากหลังเกี่ยวกับเงื่อนไขในการชนะนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของมันนะฮะ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะว่ามันเป็นยังไงว่าโจมตีเราเยอะแค่ไหนในการโต้ตอบเราเวลาเราโจมตีฐานของมันนะครับ นี่ก็สิ่งที่ผมอยากให้ดูแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เลยนะฮะ อัศวินผมมาแล้ว ดูซิว่ามันจะโหดแค่ไหนนะฮะปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการขยายอาณาเขตนะครับ เราก็ขยายมาเรื่อยให้อัศวินไปใกล้ๆนะครับ เราก็จะชนะได้เร็วมากๆขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวประตูนี้พังแล้วผมก็จะไปดูว่าหน้าเรามีไหมหรือเปล่า อยู่ไกลแค่ไหนต้องขยายอาณาเขตไหมหรือว่าบุกได้เลยนะ อ่า ไม่ไกลครับ ถือว่าใกล้มาก เดี๋ยวผมกลับไปก็ไม่ต้องรอ แต่คลิปนี้มาก็รอดีกว่า <laughs> ดูซิว่าหลังจากที่เราโจมตีมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นพระจันทร์แดง อ้าว ผมลืมใส่ระเบิดเพลิง พลาดแล้ว นี่ ดูว่ามันโจมตีหนักแค่ไหนนะครับ อยากรู้ว่ามันโจมตีแค่ไหน มาดูกันเลย เห็นว่าส่วนใหญ่นี่จะเป็นระดับหัวหน้าทั้งนั้นเลยนะครับ คือมีหน้ากากใส่แทบทุกตัวนะครับ นี่ยังไม่จบนะ ปาระเบิดเพลิงไปแล้ว โอ้โห ไอ้ยักษ์ ไอ้โทรมีเกราะด้วยนะครับ เกราะตัวนี้ก็ป้องกันการโจมตีจากธนูนะครับ ยังมีลูกเล็กเล็กน้อยตามมาอีก ผมว่าแตกแน่ เอาไม่อยู่นะ เอาไม่อยู่แน่นอน ถอยก่อนดีกว่า ว่าโอ้แตกจริงด้วย โอ้โหเละเลย ต้องกลับมาตั้งหลักที่อีกชั้นหนึ่ง ไม่เหรอ ไม่มีเงินเลยดีกว่า ว่าจะเพิ่มซะหน่อย อัศวินผมก็เด็ดอยู่นะครับ โอ้โห ถือว่าตายเกลี้ยงเลย ตายเกลี้ยงเลย ดูซิว่าผมชนะด้วยวันหรือชนะด้วยกำลัง อ๋อ มันแตกพอดีนะครับ แต่มีส่วนหนึ่งที่ต้องกลับบ้านไป ทีนี้ผมก็ต้องไล่เก็บพวกนี้ แล้วก็สร้างกองกำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ดูว่าการโต้ตอบมันรุนแรงแค่ไหนนะฮะ ถึงจะมีแค่ตัวเดียว แต่ก็แรงใช้ย่อยเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีเงินด้วย ต้องหาเงินเพิ่มนิดนึงนะครับ เงินผมเยอะอยู่ อ่า ผมว่าลุยเลย ถึงผมจะรอตรงนี้มันก็เสียเวลานะครับ ข้อดีที่ผมลุยได้เลยเนี่ยว่าหนึ่งอัศวินผมไม่ไม่ตายไง สองคือผมมีพลธนูค่อนข้างสำรองไว้เยอะมากนะครับ เนี่ย มันก็ไม่ไกลด้วย แล้วก็โจมตีได้เลยนะครับ การโต้ตอบมันก็คงไม่รุนแรงเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามันจะแบบธรรมดาอยู่นะฮะ ไม่มีอะไรออกมาเยอะ นี่มันใส่หน้ากากมานะครับ แต่อัศวินเราก็เก่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใส่หน้ากากมานะฮะ แล้วก็คอยเติมเหรียญให้ ทหารเราบ่อยๆ อ่า ชุดใหญ่ด้วยนะครับ จังหวะนี้เดียวนะฮะ ถ้าช้ากว่านี้นิดหนึ่งเนี่ย เราแตกแน่นอนนะครับ สงสัยจะเป็นชุดที่ประจำวันออกมาแล้วนะครับ ไอ้นี่รอดเว้ย เอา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 ข้ามมันไม่ได้ เอาเอาโอ้โห โดนไล่ต้อน อือหือ มันได้อะไรละ มันได้ธนู มันจะไปไหน โอ้โห นี่คืออีกด้านหนึ่งของเกาะนะครับ เมื่อกี้เราโจมตีไปแล้วใช่ไหมช่วงเปิดต้น นี่เห็นได้ว่า มันจะมีลูกกะโหลกอยู่นะ ข้างบนนี่คือเอกลักษณ์ของมันเลยสำหรับ Skull Island นะครับ อืม ผมก็จะลุยเลย ตรงถ้ำเนี่ย เราโจมตีธรรมดาได้ไหม ได้นะครับ แค่ปิดปากถ้ำนะครับ เราจะไม่ได้ทำลายข้าศึกนะ แต่ถ้าเราอยากทำลายข้าศึกเราต้องใช้ระเบิดนะครับ ระเบิดก็ค่อนข้างแพง มันจะมีให้เราตอนที่อัปเกรด ปราสาทเราไปถึงขั้นสูงสุดนะครับ มาดูความสวยงามของทางเข้าดันเจียนกันนะครับ ดูหัวกะโหลก มันเขียนว่าอะไรข้างบนผมอ่านไม่ได้เลย ไกลมาก อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นอักขระแปลกๆของเผ่าปีศาจ ผมมาแล้ว ผมมาแล้วนะฮะ สีสันสีม่วงเข้ากับประตูซะเหลือเกิน ไป เราไปลุยกัน ไปดูให้แน่ใจสิว่ามีรังข้าศึกย่อยเนี่ยกี่รังกันแน่นะครับ มีหิมะตกในถ้ำด้วยเหรอ น่ารักจุงเบย ดู ถ้ำของมันเป็นไง นี่คืออันที่หนึ่งนะครับ ผมจะกระโดดข้ามช็อตไปเลยนะ จะได้เห็นว่าขามันขาดไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อย อันที่หนึ่งเรียบร้อยไปแล้วเนาะ มันมีซากกองให้เห็นอยู่ว่ามันมีเคยทำถูกทำลายมาก่อนนะครับ ผมก็จะอ่านเงินช่วงที่นี่แหละ เออ ใกล้กันมากอันที่สองครับ จังหวะ การโจมตีการป้องกันของกิฟฟินเนี่ยก็เหมือนกับพลังน้ำแข็งของ อ่า เดดแลนด์เนาะ คล้ายๆกันนะครับ ก็ช่วยให้ข้าศึกสตันได้ระยะหนึ่งช่วงหนึ่ง พอที่จะโจมตี อ้อ มีแค่สองนะครับ ก่อนนี้มีแค่สองนะฮะ มีแค่สอง ผมเข้าใจผิดว่าสามเนี่ย แรกก็ดูแล้วว่ามีสองนะครับ มาดูอีกทีนึงอ๋อสองจริงๆด้วย เราโจมตีถ้ำมาเสร็จก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ เห็นถ้ำของตัวนี้คิดถึงเกม StarCraft เนาะ เกมเก่าๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ เกมภาคใหม่นะครับ มันต้องสู้กับเผ่าปีศาจ ไม่รู้เผ่าอะไรผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นเผ่าแมลงอะไรสักอย่างนะฮะ ก่อนก็เล่นน่าดูเหมือนกัน อ่า นอกเรื่องไปหน่อยนะครับ นี่เห็นว่ามันมีความสวยงามและความน่ากลัวอยู่ในถ้ำนี้ด้วยนะครับ ผมจะพากไปเรื่อยๆนะให้ได้ฟังกัน ไม่รู้จะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเสียงดนตรีกลบหรือเปล่า อืม ผมจะพาระเบิดเข้าไปตรงกึ่งกลางหัวใจของมัน โอเคเรียบร้อย แล้วก็จุดระเบิดแล้วก็แผ่นเลยครับผม ลาก่อนความสวยงามและความน่ากลัวของถ้ำปีศาจนะฮะ มันก็สวยงามด้วยนะ ชอบสีแววตานี่ ทำระเบิด มีคนสูญเสียค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพลธนู หรือพลธนูทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะฮะ ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วในเกาะแห่งนี้ แต่ว่าเราก็สามารถเก็บความสำเร็จได้นะครับ ผมจะพาไปทำสิ่งสุดท้ายนะฮะ เฮ้ย มันมีอะไรให้ทำอยู่บ้างมันเกาะนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีอะไรทำบ้าง นอกจากที่จะไป จะไปนั่นนั่นแล้ว นี่นี่นี่นะฮะ นี่นี่สิ่งที่ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการล่าหมูป่านะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าถ้ำทางด้านฝั่งขวาเนี่ยจะมีรังหมูป่าอยู่ ผมจะมาล่าหมูป่า ผมต้องรอให้ค่ำก่อนนะครับ เพราะว่าจะให้ทหารของเราทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่หลังกำแพงก่อน เพื่อเป็นการโจมตีที่หนักหน่วง แล้วก็ปลอดภัยจากหมูป่าหลังกำแพงด้วยนะครับ อัสดงเมื่อไหร่มันก็จะล่าไปเมื่อนั้น แล้วก็รอจังหวะให้คิดว่าคนเราเริ่มเข้ากำแพงแล้วประมาณนี้ แล้วก็มันหลอกล่อได้เลยนะครับ ยืนอยู่ในระยะที่เหมาะสมใกล้ๆรังของมันนะฮะ หมูป่าก็จะออกมาอย่างนี้ เพราะว่ามันจะมาเฝ้าลูกของมันนะฮะ ไล่ลูกมันแล้วก็ไปเลยนะครับ กลับบ้านไปเลย ไม่ต้องหยุดนะ วิ่งอย่างเดียว ยังไงมันก็ตามเราไปนะครับ ถึงบ้านอย่างเดียวเลย นี่ มาถึงบ้านอย่างเลย เข้ามาหลังกำแพง แล้วก็นั่งดูครับ มายัง มาสิจ๊ะ หมูจ๋า อ่า มาแล้ว มันก็โจมตีเราทันที โดยการพุ่งใส่กำแพง แล้วก็สตันเอง ทีนี้มันก็เสร็จเราครับผม อย่าล่าตอนกลางวันนะ ล่าตอนกลางวันเสียเปรียบนะครับ ดูเงินสิ มหาศาลนะครับ ใครไม่มีเงินก็สามารถที่จะเก็บได้เลย แต่ตอนนี้ผมเงินเต็มกระเป๋า ผมจะเอาเงินไปเก็บที่บ้านก่อนแล้วกัน เก็บเรียบร้อยนะครับ มาดูซิว่าเงินยังอยู่ไหม รู้สึกว่าคนจะเก็บให้ผมแล้วล่ะ พวกนี้เก็บผมแล้วนี่ มาเก็บเอาตามคนที่เก็บพวกนี้ก็ได้นะครับ นี่เก็บเบอร์รี่ได้ด้วยนะฮะ สบายๆ ให้ farmer มาเก็บเบอร์รี่ เงินเยอะครับ แล้วทีนี้สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากให้ดูก็คือภูเขาไฟนะครับ ผมรอเวลาให้ภูเขาไฟมันปะทุก่อนไง ถึงจะเห็นความแตกต่างนะครับ มาแรกเราเริ่มหาตัวนี้เลย ไอ เท พี ตัวนี้นะครับ แบก แบกนาฬิกาทรายที่มีลาวาพุ่งไหลออกมานะครับ จะเห็นได้ว่า อ่า ไอตัววงเสาทั้งสองข้างนี้นะครับ จะมีสลักเป็นรูปรูๆขีดๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เรียกฟันปลานี่นะครับ เราต้องเอาเหรียญมาใส่ครับ ประมาณสามเหรียญ ไม่ใช่ สามเหรียญเลยแหละ ไม่ประมาณ สามเหรียญต่อหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ให้มันเต็มไปเลยก็ได้ถ้ามีเงินเยอะนะครับ แล้วเห็นว่าภูเขาที่เคยปะทุอยู่ด้านหลังนี่เงียบสงบมาทันทีนะครับ หนึ่งวันต่อหนึ่งรูนะฮะ หนึ่งวันต่อหนึ่งรู มันจะหายไปเรื่อย เกิดมาแรกๆนี่ มันจะให้เราประมาณสี่รูนะฮะ จำไม่ผิดเป็นสี่รู คืออยู่ได้สี่วันนะครับ เราเล่นไปเรื่อย พอเราเห็นว่ามันเริ่มปะทุนี่ เราก็เริ่มมาหยอดใส่เหรียญเลย เพื่อชีวิตรอดนะ ถ้าไม่หยอดนี่จบแน่นอนนะฮะ เอาละฮะ สำหรับ part นี้ก็มีแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยสำหรับการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะผมก็ขอกล่าวว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ